บัตรกำนัล
เอ๊ะ
โลตัส สี่ร้อย บาท
เอ๊ะ
ท่านชำระเบี้ยประกันภัยด้วยบัตรเครดิตโทรเลยครับ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ อลิอันซ์อยุธยาทุกเมื่อเพื่อคุณ
เตี้ยสุดเลย แต่เสื้อฉันขาวเด่นกว่านะ
กอดน้องเร็ว
ลิควิดใหม่ซอกซอนลึกถึงอนูเส้นใย
ไม่งั้นมาเอาน้องลุกไปนะ ได้ไหม
คิ้วสูงพอค่ะ
ไม่จริง
เต็มที่เลยนะลูก
ยิ้มหวานก่อนที
และแมลงกัด
เอ๊ะ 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 แล้วคนนี้ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ยูจิน เอ๊ะ มาเอาน้องลุกไปแล้วนะ เอาน้องไปแล้วนะ
ล้มสักกี่ครั้ง ต้องแกร่งพอที่จะลุก
บายบายเร็ว
ไปได้เสมอ
บายบายก่อน Yeewha
ยังสู้ไปกับคุณ
บายบายก่อน
โรทนทานไว้ใจได้
ถึงฉัน
ไหนโชว์ฟันหน่อย
แต่ก็รู้ว่าได้ไม่นานฉันเลยต้องรีบ